หน่อยนำโชค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะแล้วก็ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ได้สิเดินทางมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อเส็งเนาะค่ะเนาะค่ะแม่หมูได้ยินข่าวว่า พ่อเส็งเพิ่น มีหมาน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้หมาน้อยเพิ่น นำโชคให้ แล้วบัดนี้เพิ่นได้มา2งวดแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่างวดนี้เป็นงวดที่3เนาะค่ะเนาะแม่หมูก็สิพามาตามเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออแต่ว่าแม่หมูว่ามาเองเนาะแม่หมูว่าเขามา
ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
หาเนาะช่วง
สำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะว่า หมาน้อยนำโชคของคุณพ่อเส็งนี่เพิ่น สิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิคาบให้ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงงวดนี่
เออได้มาแล้วนี่ล่ะลูกสาวล่ะเพิ่นให้งวดที่แล้วนี่ก็ให้อยู่แต่ว่าซื้อบ่ได้
ได้มาแล้วบ่ โอ้นี่บ่
เออ
บ้วยนี่บ่ให้
อืม
โอ
ง้วดที่แล้วให้257
โอ้เนาะ งวดที่ได้257ติ
งวดก่อนนี่ให้737งวดนี้มาได้มาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าได้ถ่ายคลิป
ค่ะ
โทรศัพท์ซื่อๆนี่
ค่ะ อัน บาง2-3งวดที่แล้วก็บ่ได้มาตามคุณพ่อเนาะค่ะเพราะว่าบ่ว่างเนาะค่ะเนาะค่ะ
เออ ช่วง
ช่วงทำงานเนาะค่ะเนาะค่ะช่วงเกี่ยวข้าว
ทำงานทำไร่ทำนา
เทิงเห็นค่ะ
งวดนี้ได้มาแล้วนี่ลูกสาวเพิ่นให้งวดนี้
ค่ะ
รอเบิ่งว่ามันเข้า
ค่ะ
นี่ล่ะ อีน้อยนำโชค
โอ้
งว
หมาน้อยนำโชคเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ดก่อนนั่นให้737
โอ้
บางงวดบางหนึ่งหันให้257มันก็เป็นต้นเลขดังเพิ่น
อืม
ก็ซื้อบ่ได้
จ้ะ
เอองวดนี้เพิ่นให้แล้วนี่
<chuckles>
อีน้อยนำโชคนี่
จ้ะ
งวดที่สาม
ในงวดที่3เนาะค่ะมาตามกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
ว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะ
มันสิเข้าบ่
มันสิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ
เออไปเป็นแนวทาง
ค่ะให้คุณพ่อเพิ่นให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ โอ้268เนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็86 82 62เนาะค่ะ
เออ
อืม
เฮ็ดหกประตู
เฮ็ด6 ประตู
หมาน้อยนำโชคงวดมันเข้ามาสามงวดแล้วแต่ว่า แม่หมูเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้
ค่ะ
อือ
แม่หมูบ่ละเสร็จธุระก็เลยบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
เออ งวดนี้ก็ มันก็ให้แล้ว
อืม
ไอ้คาบกระดาษนั่นละการม้วนตัวเลข
โอ้ อันนี้อัน หมาน้อยเพิ่นคาบกระดาษให้แม่นบ่ค่ะ
ม้วนเลขตัวเลขนี่งวดที่สาม
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ
คือแม่หมูมาติดตามแต่ว่าถึงก็ให้พ้นไปอยู่
ค่ะ
นี่แหละงวดที่สาม
งวดที่สามเนาะค่ะ
หมาน้อยนำโชคตัวที่ ลงคลิปที่แรกอุ้มไปมันไปใส่เบอร์อยู่นี่
ค่ะ แล่นหนีแล้ว อืมบ่ได้คำนวณแม่นบ่ค่ะอันนี้เป็น
บ่แม่นมันเลขคำนวณในเลขหมาน้อยนำโชค
ค่ะ เลขหมาน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่างวดแรกหันแกให้737มันออก 37งวดที่ผ่านมาเนี่ย257
อืม อืม ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันให้257แต่ว่า มันก็บ่ได้มันก็เลยไปเฮ็ดนี่ลองมันคาบเบิ่งใหม่นี่ นี่งวดที่สาม
อืม ค่ะ งวดสามเนาะค่ะมาตามกันเบิ่ง
งวดที่สามนี่ อันมันไม่เลขคำนวณเลข
เลขหมาน้อย
ไอ้เสากล้วยซื้อสายามเสากล้วยน้ำโซ่กันละ
สาวกล้วยนำโชค <chuckles>
เนี่ยนี่ลองปล่อย FC เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ อืม
มันข้าออกมาก็ได้ซ้ำนี่ละ เนี่ยงวดที่สาม ขอมันว่าอยู่น้ำพ่อทางด่วนบ่มีเงินซื้ออาหารให้กินดี
จ้ะ
ก็เลยวางซี่ก็เล่น แต่มันก็หามาให้อยู่แต่งวด737นั่นก็ แต่หาซื้อบ่ได้มันเป็นส้นเลขดังงวดคนหนึ่งก็ส้นเลขดัง
จ้ะ
เจ็ดล่างนั่น
อืม
มันมาอะไรมานี่
<chuckles>
มาให้โชคพ่อดูเอามาดูเอาให้ดีบ่
พู้นน่ะ
นี่ข้าให้พ่ออีหลีบ่ลูก นะ
<chuckles>
นี่แม่นบ่นี่
จ้ะ
แม่นบ่นี่ โอ้แต่บ่หอมพ่อดอกนี่ให้
อืม
โชคอีหลีบ่
หมาน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ
ให้สะ
นี่งวดที่สาม
ให้มา2 งวดแล้ว ค่ะ
งวดก่อนนี่งวดแรกกัน737งวดนี้ให้ 257
ค่ะ ค่ะงวดนี้มา
งวดนี้ให้
268บ่ค่ะ
286
เออ286ค่ะ ค่ะ
ลองมึง
ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นแนวทาง
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะพ่อ
นี่ล่ะ
ค่ะ
นี่งวดที่สามมันให้
ค่ะ
ม้วนกระดาษ ก็เลยว่าขอโชคกับมันนั่นล่ะมันอยู่น้ำด่วนแล้ว
ค่ะ
อันนี้ว่ามันหวยคำนวณหนึ่งหวยมาหน่อยน้ำโชค
ค่ะ แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขก็สิมีแค่นี้แหล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับมีแค่นี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณเนาะค่ะคุณพ่อสำหรับแนวทางเนาะค่ะคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสรุปเนาะค่ะเลขของคุณพ่อเส็งเนาะค่ะเพิ่นให้เลขหมาน้อยนำโชคเพิ่นเนาะค่ะนะ ในวันที่1 ธันวาคม64เนาะค่ะก็มี286เนาะค่ะแล้วก็68 82แล้วก็62เนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ
นี่แม่โน่นนี่แม่
พ่อเส็งเพิ่นก็ให้ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ
นี่ นี่
ค่ะ
ที่ตาม้วนไว้นี่มันก็ขาบบ้านนี่
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขคงสิมีแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะแม่หมูก็ ขอบพระคุณเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชม
แต่ว่าเป็นแนวทางให้หมู่เพิ่นเบิ่ง
ลำลำรวยๆเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่1 ธันวาคม 64เนาะค่ะเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ